สวัสดีครับพบกับเราเดี๋ยวพาเที่ยวนะครับวันนี้เราจะไปกางเต็นท์ที่นครนายก โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่สี่แยกวัดอุดมแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครนายกแล้วนะทุกคนก็อีก17 กิโลครับเราจะถึงลานกางเต็นท์ของเรานะครับที่ T River Camping นะครับ ก็วันนี้ครับ อากาศ ค่อนข้างอบอ้าวนะแต่ว่าไม่มีแดดเหมือนฝนจะตกนะทุกคน แต่ว่ายังไม่ตกนะเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันว่าฝนจะตกหรือเปล่าวันนี้โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตรงที่ ลานกางเต็นท์ T River Camp เลยก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงลานกางเต็นท์ของเราแล้วนะครับอีก4 กิโลนะครับก็ดูครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งครับบรรยากาศข้างบน ดูครับก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมีหมอกบางๆนะทุกคนอยู่บนภูเขานะครับนู่นครับบนยอดตรงนู้นตรงสันเขื่อนนะ ก็อากาศถือว่าเย็นสบายเลยครับวันนี้ไม่มีแดดเป็นความโชคดีของผมด้วยนะเพราะว่าผมเอาเต็นท์ตัว K2 มานะครับแต่ว่าไม่ได้เอาเสาฉากเพื่อมากางบังแดดนะครับก็ผมไม่รู้ว่าลานกางเต็นท์ที่เราจะไปวันนี้นะครับที่ T River Camp เนี่ยนะครับมันมีร่มไม้เยอะมากขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับนู่นครับหมอกอยู่บนภูเขาครับ ก็ในส่วนของหน้าทางเข้า T River Camping นะครับก็จะเลี้ยวเข้ามาทางเดียวกับในส่วนของแก่งวังกุตานะครับก็นี่ครับเป็นซอยเข้ามานะครับขวามือแรกก็จะเป็นบ้านพักกาแลอยู่ขวามือนะครับก็ ถ้าเลี้ยวขวามาจากตรงสามแยกนะครับ ถ้าตรงไปก็คือน้ำตก Sarika เราเลี้ยวมาทางเขื่อนขุนด่านทางขวามือครับ ตรงแยกนะครับ แล้วก็ทางเข้าก็คือเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงทางเข้านะครับ ซึ่งถ้าตามจาก GPS เนี่ยนะครับ จากตรงหน้าถนนตรงหน้าทางเข้าเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 500 เมตรนะครับ ตรงเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นชุมชนนะครับ แล้วก็มีพวกรีสอร์ทบ้านพักนะครับ ไม่รู้ว่าหมุดของที่เนี่ย มันจะตรงกับลานกางเต็นท์เลยไหมนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็จะมีป้ายในส่วนของเนี่ยครับ T River Camping นะครับ จะเป็นป้ายหมายเลข3นะครับอ๋อเดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนเราต้องเลี้ยวเข้าตรงป้ายนะครับ ผมเห็นรถแล้ว ผมน่าจะเลี้ยวผิดทาง นะครับ ก็คือถ้าเรา ตรงเข้ามาจากตรงหน้าถนนเข้ามาในซอยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราเห็นป้ายนี้นะเนี่ยนะครับ T River Camping เนี่ยนะครับ ให้เราเลี้ยวเข้ามาเลยนะครับ ก็จะเป็นทางอย่างเงี้ยครับ จะมีต้นไม้ใหญ่ๆเต็มเลยนะครับ โอ้โหลานดู ร่มรื่นนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูภายในลานกันนะครับ ว่า จะสวยงามเพียงใดโอเคถึงแล้วนี่ครับ ทุกคน T River Camping นะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ลานกางเต็นท์ของเราเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นลานแบบที่เพิ่งเปิดใหม่มากเพียง1 เดือนนะครับ ก็มีในส่วนของร่มไม้แล้วก็ในส่วนของตรงแดด ถ้าจะเอาลานแบบตรงนี้แบบเป็น feel เปิดเต็นท์มา เจอน้ำก็จะร้อนหน่อย ก็จะเจอแดดนะครับ เดี๋ยวผม เดินดูครับโอ้โหบนเนินนี้สวยๆทุกคนแต่ว่าร้อนนะ เดี๋ยวผมลองเดินมาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นทางลงอ๋อลงเล่นน้ำนะครับ แต่ว่ามันก็กางได้ครับ แต่ว่ามันจะร้อนนะ เดี๋ยวผมเอาตรงนี้ดีกว่ามีร่มไม้เต่าปะ ตรงนี้ดีกว่ามีร่มไม้ นี่ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้มุมที่กางเต็นท์ของเรานะครับ เราจะกางอยู่ กันมุมนี้เลยนะครับ ก็จะหันหน้า ออกไปเป็นทางนี้นะครับ เดี๋ยวให้เต่ากางเต็นท์ไอ้เต่ากางเต็นท์เป็นป่ะ เป็นเหรอเฮ้ยของจริงว่ะ <laughs> เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวขอกางเต็นท์ก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ ในส่วนของแคมป์เราก็ กางเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ส่วนน้องเต่าก็นั่งครับบนกล่องไปเลยครับ เพราะว่าเก้าอี้ผมเอามาแค่ตัวเดียวนะเปลี่ยนชุดแล้วด้วย ร้อนยัง
รอเล่นน้ำเลย
ร้อนเลยน้ำเลย นี่ เดี๋ยวผมพาเดินดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนคร่าวๆนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว จะ พาลงไปเล่นน้ำนะครับ ตรงนี้ครับ ก็จะเป็น ทางลงมาครับ ที่ให้เราลงไปแช่น้ำครับ ถือว่า สุดเฉียบทุกระเบียบนิ้วเลยฮะทุกคน โอ้โห ได้เวลาละไปนะ ไปดิ โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูบรรยากาศริมน้ำนะครับก็ที่นี่นะครับในส่วนของ T River Camping เนี่ยครับก็จะมีจุดต่อไฟเป็นปลั๊กพ่วงเนี่ยอยู่เยอะมากหลายจุดเหมือนกันนะครับห้องน้ำที่ผมมองจากสายตานะครับมีอยู่4ห้องนะห้องน้ำเนี่ยคือสร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะครับก็ ไปครับ ลงมาดูที่ลำธารครับอ๋อ ลงไปแล้วฮะ คนไม่เจอคนรอแล้วหนึ่งครับ
โคตรเย็นอ่ะ
เย็นนะ
โคตรเย็นอ่ะ
น้ำเย็นมากครับตั้งแต่ว่าน้ำเย็นมาก แล้วก็ตอนนี้เราก็ถึงที่กางเต็นท์ของ
พวกเรา
พวกเราแล้วไป โอเค ทุกคน ตอนนี้ก็คือไหลมาตามกระแสน้ำครับ พอพี่บอกว่ามีทางขึ้นใช่ไหมพี่ อยู่ไหนพี่ อ๋อไม่ทางขึ้นอยู่นู้น น้ำมันไม่ลึกเลยครับแต่ว่า น้ำมันซัดแรง ไปครับเราจะไปทันเรือ ไอ้เต๋านั้นระวังลึกนะเต๋า ระวังลึกนะ โอ้ทุกคนเอาไปหนึ่งเหนื่อย เหนื่อยตอนไหนวะ เหนื่อยตอนสู้กระแสน้ำครับ ตอนนี้ก็ อ๋อก็คือ แล้วปล่อยไหลอย่างนี้มานะครับ แล้วก็มาเข้าฝั่ง คืนนี้ได้โอเค เรียบร้อยครับลงน้ำไปแล้วสดชื่นไหม เย็นแล้วล่ะ ก็เย็นนี่ ก็เป็น ริมน้ำของเรานะครับแล้วก็เวลาที่นักท่องเที่ยวเขามาล่องแก่งจากหัวเขื่อนครับเขาก็จะไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ น้ำก็ถือว่า แรงไหมเหรอเดี๋ยวผมลองนะ ก็คือเย็นอ่ะไม่ลึกอ่ะ เดี๋ยวลองเดินไปดูครับ เราจะเดินไปที่เกาะนู้นกัน ตรงนี้โอ้ยน้ำเชี่ยวไอ้ปิ้วปิ้วปิ้ว ก็ตรง บริเวณนะครับในส่วนของ ทีริเวอร์แคมปิ้งฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะมีอีกลานกางเต็นท์หนึ่งนะ ฝั่งนู้นก็ดูร่มรื่นนะไม่รู้ว่าชื่อลานกางเต็นท์อะไรนะครับก็ วันนี้วันอาทิตย์ครับก็มีสมาชิกชาวแคมป์เนี่ย มากางเต็นท์มาเที่ยวอยู่พอสมควรนะครับเดี๋ยวผมลองลงดูฝั่งนี้มั่งนะแต่ฝั่งนู้นเนี่ยน้ำเนี่ย มันแรงเพราะมันเป็นโค้งน้ำพอดีนะครับแล้วก็เชี่ยวตรงนี้โอ้ลื่นครับ ตรงนี้น้ำไม่ค่อยเชี่ยวหรอกแล้วก็ไม่ลึกนะครับก็จะเป็น นี่เป็นหินไปครับ โอเคครับตอนนี้ก็เป็นมื้อเช้าของเรานะเพราะว่าตั้งแต่เช้าเรายังไม่กินข้าวอะไรเลยครับแต่ว่ามื้อเช้าของเราวันนี้นะครับที่เรากินในเวลาบ่ายๆอย่างนี้นะครับผมบอกเลยว่า เมนูที่ผมจะเอามาทำวันนี้นะครับ สุดยอดมากก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับ บริษัทสินธรสเต็กเฮาส์นะครับที่มอบเสบียงมาให้เราเนี่ยนะครับไว้ออกแคมป์นะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดู เมนูของเราครับว่าวันนี้จะเด็ดแค่ไหนครับแล้วก็จะสะดวกสบายแค่ไหนครับ รอชมครับเดี๋ยวขอหุงข้าวก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ข้าวของเราก็สุกแล้วนะครับ โอ้โห ดูหน้าตาการหุงข้าวครับ <laughs> แล้วก็ เดี๋ยวเรา มากินข้าวอาหารจานเดียวก่อน ง่ายๆสะดวกสบายๆเอากะเพรามาเต๋า หยิบกะเพรา2ถุง
อยู่ไหนอะ
อยู่ในกล่องในถุงอ่ะ ดูครับ อันนี้คือกล่อง อเนกประสงค์นะฮะ หากะเพราก่อน นี่เอานี่ก่อนเลยพื้นท้องอเมริกาพร้อมซอสกะเพราครับ อ่ะอันนี้เอาอันนี้ผมจะกินเอง แล้วก็เดี๋ยวให้ไอ้เต่ากินอะไร
กินอะไรก็ได้
สะโพกไก่สับพร้อมซอสกะเพราไหม
ได้
อ่ะจัดไป ไอ้ดีกว่านี่ว่าไป มาดูครับว่า ความรวดเร็วของเมนูของสินธรนะครับว่า สายแคมป์สายมอไซค์นะครับความรวดเร็ว จะเร็วขนาดไหนครับดูชิ้นแรกครับเนื้อพื้นท้องอเมริกาซอสกะเพราครับเดี๋ยวเรามาดูครับ ว่าหน้าตาเป็นครับนี่ดูทุกคน ดูครับในกระทะครับนี่ เดี๋ยวเราเบาไฟหน่อยนะ ดูครับ เราก็เริ่มจากการ จี่ไฟ เบาๆนะทุกคนเพราะว่าเราจะได้แบบน้ำมันเนื้อที่ มันไหลออกมาครับพอน้ำมันเนื้อไหลมาเสร็จแล้ว เราก็ เร่งแก๊สเลยครับแต่ว่าตอนนี้แก๊สดับ นี่ครับ เร่งแก๊สเลยครับ ดูครับว่า ดูครับ สุดยอดขนาดไหนทุกคน อันนี้ผ่านไปไม่ถึง1นาทีนะทุกคน ดูครับทุกคนไม่ถึง1นาทีครับ ดูครับ มันจะสุกแล้วทุกคน เดี๋ยวผมเอาข้าวก่อนเอาข้าวมารอเลยดีกว่า นี่ ข้าวมาครับพร้อมครับ นี่ครับพอเริ่มสุกครับก็เบาแก๊สหน่อยครับเพราะว่า เนื้อ pulled pork ออสเตรเลียเนี่ย สุกมากไม่ดีครับ แล้วก็นี่ ตามด้วยนี่ทุกคน ซอสกะเพราสูตรพิเศษจากสินธรสเต็กเฮาส์ ดูครับทุกคนเดี๋ยวเบาแก๊สก่อนนะ แบบ กะเพราแบบแน่นๆทุกคน ดูในกระทะครับ นี่ครับ แค่นี้ครับทุกคน คือ เสร็จแล้วครับ หน้าข้าว ไม่ถึง2นาทีครับทุกคน ดูครับเดี๋ยวผมชิมให้ดูนะ คือรสชาติแบบกะเพราเนี่ยไม่ต้องปรุง สุดยอดครับเฉียบ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่เราทานข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆของที่ ที River Camping นะครับ ว่ามีส่วนไหนมุมไหนบ้างนะครับวิวบรรยากาศเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่นน้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
แน่นอนอยู่แล้ว
อ่ะไหนลองกินนี่อร่อยไหมกะเพราไก่อันนี้ครับ
หืม โคตรอร่อยอ่ะทำง่ายด้วย
เป็นไง
สุดยอด
ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาดูบรรยากาศลานทั่วๆนะครับเริ่มจากตรงจุด ที่ผมกางเต็นท์ก่อนเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นจุดเป็นโซน ที่ผมกางเต็นท์นะครับโซนนี้นะครับ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ถึงมุมนู้นนะครับก็จะเป็นโซนที่อยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยก็จะมีอยู่ร่มไม้นะครับแล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งนะครับ ที่มีร่มไม้อยู่ก็คือเป็นโซนตรงกอไผ่ตรงนู้นนะครับ ส่วนตรงลานตรงนี้นะครับกางได้หมด ทุกลานนะครับ แต่ว่า มันจะร้อนนะครับ เนินบนเนินนี้ ก็กางได้นะครับแต่ว่า ร้อนแน่นอนครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรบังเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นเดินขึ้นไปดูนะครับแล้วก็ส่วน มุมข้างล่างตรงนู้นนะครับ ผมถามพี่เจ้าของละ เขาบอกเขาไม่ให้กางเต็นท์ นะครับเพราะว่ามันอันตรายแล้วก็เดี๋ยวจะมีพวกสมาชิกที่มากางเต็นท์เนี่ยนะครับเขาจะลงมาเล่นน้ำกัน นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูตรงนู้นมุมตรงระเบียงตรงนู้นนะครับที่เป็นผานะทุกคน ตรงเป็นผาตรงนี้ก็จะมีแคร่อยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าแค่ผมดูแล้วไม่น่าจะกางเต็นท์ได้เพราะว่ามันมีไม้ ขั้นกลางอยู่นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแคร่นะครับตรงนี้ มีจุด เป็นแค่นั่งกินนะครับ ก็คือของร้านที่เนี่ยพี่บอกว่าตรงไหนว่างเนี่ย ก็ สามารถกางเต็นท์ได้หมด นะครับ รวมถึงโซนตรงนู้นด้วยนะครับ ลานจอดรถก็อยู่นู้นก็คือลานอ่ะมันจะใหญ่มากครับแต่ว่า มันจะไม่ติดในน้ำติดก็เป็นผาอย่างนี้นะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้อยู่กับ ช่วงเดี๋ยวพาแดกนะครับกับเมนูสายแคมป์นะครับกับ สินธรสเต็กเฮาส์นะครับก็วันนี้ผมมากางเต็นท์นะครับพอดีเจอพี่เหมือนกันพี่ก็เป็นสายแคมป์เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับผม
ซึ่งพี่โดยตรงแล้วชอบทำอาหารไหมเวลากางเต็นท์พี่
ชอบครับผม
ชอบอยู่นะแต่เวลาพี่กางเต็นท์เนี่ยพี่ใช้เวลาทำอาหารนานไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่จะไม่ได้ทำอะครับผม
ส่วนใหญ่พี่ไม่ได้ทำโอเคทุกคนตอนนี้เราเจอแบบคนที่ไม่ได้ทำเลยคือแบบพี่แม่งรอแดกอย่างเดียวง่ายๆทุกคนคือแบบพี่เขารอแดกอย่างเดียวครับ ประมาณนั้นก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพี่ลองทำ เมนูหนึ่งนะครับเป็นเมนูกะเพราซึ่งพี่สามารถทำเสร็จได้ภายใน2 นาทีก็วันนี้จะเป็นเมนูครับเนื้อออสเตรเลียนะครับไหล่สับพร้อมซอสกะเพรานะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคนที่รอแดกอย่างเดียวครับขอโทษนะพี่
ครับผม
คนที่รอแดกอย่างเดียวในสายแคมป์ก็คือมันมีอยู่เยอะมากนะพี่คือหนึ่งในนั้น
ครับผม
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูครับว่าคนที่ไม่ทำเลยแล้ววันนี้ให้พี่เขามาทำมันจะง่ายและก็สะดวกขนาดไหนครับโอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มให้พี่ทำอ่ะพี่เริ่มครับ เดี๋ยวเริ่มพี่เดี๋ยวผมติดเตารอก่อนเลยนะ นี่พี่มีดอ่ะ
ทำไงครับพี่
นี่ มีด เดี๋ยวผมติดเตารอพี่เลยก็ผมบอกเลยว่าเมนูจากสินธรที่เนี่ยนะครับก็เป็นเมนูแบบสำเร็จรูปที่เหมาะกับสายแคมป์เข้าป่าอะไรนะครับสายมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่ง ไม่ต้องพกแบบพวกเครื่องปรุงเครื่องอะไรอย่างนี้นะครับก็คือเขาจะพกมาให้แบบสำเร็จรูปแล้วนะครับแล้วก็น้ำมันนะครับทุกเมนูของสินธรคือไม่ต้องใช้น้ำมันไม่ต้องใช้เนยให้เลี่ยนนะครับเริ่มจากนี่ครับพี่เดี๋ยวผมสอนพี่ทำดูครับพี่แกะเอาเนื้อใส่เลยครับ นี่ ดูครับนี่ครับ นี่อันนี้คือสาย
รอแดกครับ
รอแดกสอนแล้วต้องงั้นพี่โอ้โหสุดยอดครับอันนี้คือดูครับเดี๋ยวดูพี่ครับทำนี่ครับผมตั้งกระทะรอพี่นะนี่ ก็คือ พี่ไม่ค่อยได้ทำ นะครับ พี่ไม่ต้องเก่ง พี่ไม่ต้องรีบครับ <laughs> พี่ไม่ต้องรีบ
ใส่ได้เลยใช่ไหมพี่
ใส่เลยพี่ นี่ครับ ซึ่งมันไม่ต้องใช้น้ำมันครับพี่ ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูครับว่า คนที่แบบไม่เคยทำแบบเมนูแคมป์เลยครับแล้ววันนี้มาทำกินเองนะดูครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างครับดูหน้าตาและรสชาตินะครับ ดูความสดสบายนี่ครับตั้งแต่เอาเนื้อลงไปในกระทะไม่ถึง30วิดูครับทุกคน คือแบบ เนื้อเริ่มสุกแล้วเนื้อตรงนี้ครับเป็นเนื้อชิ้นไหล่ออสเตรเลียด้วยนะครับทุกคน นี่ครับ โอ้โหเป็นไง ธรรมดาพี่ไม่กินเนื้อไหมครับ
ก็กินครับผม
ก็กินอยู่ใช่ไหมพี่แต่ไม่ดูใช่ไหม
ไม่ครับ
อ๋อโอเคครับ
<laughs>
<laughs> โอเคครับนี่ครับพอเนื้อเริ่ม สุกแล้วนิดหน่อยใช่ไหมพี่พี่เบาไฟเนี่ยผมเบาพี่ก็ได้ พี่ถนัดพี่แกะซอสราดเลยครับ
ได้
นี่ดูครับดูครับเพราะทุกเมนูไม่ต้องใช้น้ำมันไม่ต้องใช้เนยครับ โอ้โห สุดยอดพี่เป็นไงกลิ่นหอมไหม สุดยอด อ่ะแล้วพี่ปิดแก๊สเลยพี่ปิดเป็นไม่เป็นใช่ไหมเพราะพี่ไม่เคยทำผมปิดให้
ครับ
นี่ แค่นี้ครับเสร็จแล้วครับทุกคน ไม่ถึง2 นาทีครับสำหรับเมนูนี่ครับกะเพราเนื้อไหล่ออสเตรเลียจากสินธรสเต็กเฮาส์ครับ นี่ ง่ายๆพี่เสร็จแล้วครับพี่ลองชิมฝีมือตัวเองเลยครับ
<laughs> กินได้เลย
ชิมได้เลยพี่ลองชิมฝีมือตัวเองได้เลยครับ คิเมโตโนะเลยพี่เป็นไง
อร่อยครับ
เป็นไงพี่
อร่อย
อร่อยไหมแล้วก็สะดวกเร็วไปไงสำหรับพี่แบบพี่ไม่ค่อยทำอ่ะพอพี่มาทำเองเพียงแค่ไม่ถึง2
อร่อยมาก
นาทีเป็นไงบ้างพี่
ง่ายมากครับพี่
พี่รู้สึกว่าสะดวกไหม
สะดวกมาก
สะดวกรวดเร็วใช่ไหมครับ
ใส่
ถ้าพี่สนใจนะครับพี่หาซื้อได้ตามแมคโครทุกสาขานะครับหรือว่าพี่ไปสั่งในออนไลน์ก็ได้นะส่งถึงหน้าบ้านนะพี่แต่ไม่ส่งถึงหน้าเต็นท์เพราะไม่ไกลเกินบางทีพี่ไปกลางเชียงใหม่คงไม่ส่งพี่หรอกนะครับโอเค
ผัดๆก็เสร็จแล้ว <laughs> ครับผม
ก็อันนี้ครับฝากพี่ไว้สำหรับสินธรสเต็กเฮาส์นะครับแล้วก็วันนี้ผมมามอบอันนี้ให้พี่ด้วยเป็นหนึ่งชิ้นครับ เป็นเนื้อเสือร้องไห้หมักน้ำจิ้มแจ่ว
ครับ
ไม่ต้องปรุงไม่ต้องทำน้ำจิ้มพี่จี่ในกระทะในเตาแล้วก็หั่นกินได้เลยนะครับ
ครับผม
นี่ครับฝากด้วยครับผมนุ่มทุกคำสั่งทุกชิ้นต้อง สินธรสเต็กเฮาส์นะครับ
ครับผม
Morning ครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ก็ คนร้อนเลย ตอนนี้ริมน้ำก็ยังไม่มีใครมาเล่นน้ำเลยนะ สาวตื่นแล้ว หิวยัง
หิว
หิวเลย ก็ในส่วนของริมน้ำนะครับ เมื่อคืนผมคิดว่าน้ำจะเบานะ ก็ไม่เบานะครับน้ำก็แรงอยู่อย่างเงี้ยครับ คิดว่าจะเหมือนแก่งกระจานที่เขื่อนปิดน้ำนะครับ แต่ว่า ไม่ได้ปิดครับ น้ำก็ไหลแรงอย่างนี้ไปตลอดเลยครับ ผมรอดูเลยตั้งแต่เช้ายังไม่เห็นวัวมาข้ามน้ำเลยนะ Morning ครับ นี่ครับ ก็มื้อเช้านะครับ เป็นเมนูนะครับ ต้มเนื้อที่แบบพกพาแบบสบายๆโดยที่ น้องเต๋าครับ เด็กแค่10ขวบนะครับ จะเป็นคนทำเมนูนี้เองนะครับ นี่คือต้มเนื้อจาก สินธรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเมนูต้มเนื้อของที่น้องเต๋าทำเนี่ยจะเป็นยังไงครับ ก็น้องมีไอ้นี่ด้วยนะ ในส่วนของเส้นหมี่ เราดูครับ เราน้ำเดือดก่อน
ใส่อะไรก่อน
ก็ต้องใส่เส้นก่อนดิ
อื้อหือ
ลวกเส้นก่อนไหมลวกเส้นอ่ะ
เทน้ำออกไปปุ๊บ
โอ้โหดูครับลวกเส้นเสร็จแล้ว ตามด้วยเนื้อตุ๋นสินธรโอ้โห ทุกคนดูดิ โอ้โหน่ากินมาก นี่ครับ เนี่ยคือแบบไม่ต้องกินได้ครับของง่ายๆครับ ก็คือแบบแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย มันถ้วยเล็กอย่างเงี้ยครับ ก็คือเล็กไหมไม่เล็กมาก แต่ว่า พกพาได้แบบสบายๆนะครับ เป็นเนื้อตุ๋นนะครับ จากสินธรสเต็กเฮาส์นะครับ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งครับ ที่แบบทำง่ายมากเลยครับ ในเวลายามแคมปิ้งนะครับ นี่ตามด้วยน้ำซอสอ่ะ หมดเลยหมดถุงเลยต้องใส่หมดถุงเลย นี่ครับ เป็นสูตรพริกกะเหรี่ยงนะครับ จากสินธรสเต็กเฮาส์นะฮะ โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวขอดูหน้าตาหน่อยฮะ อย่างสวย อย่างแจ่มนะครับ โอเคน้องเต๋ากินได้เลย
ใส่
นี่ครับ ส่วนผมก็ง่ายๆครับ กินอย่างนี้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องใส่เส้น คือเป็นแบบ เอ็นแก้วทุกคนแบบอร่อยมากครับ เนี่ยครับ รอเดือดก็กินได้เลยครับ แกะจากกล่องเทใส่หม้อ ตั้งให้เดือดแล้วก็กินได้เลยครับ กินกับข้าว กินเป็นกับแกล้มก็ได้ครับสายแคมป์น้องเต๋ากินแล้วเป็นไง
อร่อยครับ
ก็โอเคครับ ตอนนี้ก็เก็บของเตรียมที่ จะกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ได้ถ่ายบรรยากาศ ทั้งหมดของร้านที่นี่ไว้หมดแล้วนะครับ ก็ในส่วนของตรงนี้ไม่รู้ ว่าเขาสร้างอะไรอยู่นะครับ ส่วนห้องน้ำก็แก้ไขนะครับ มีห้องน้ำ3ห้องแล้วก็ห้องอาบน้ำ2ห้องนะครับ แล้วก็เรา เล่นน้ำกันเสร็จแล้ว
กลับ <laughs> สดชื่นเลย
สดชื่นยัง สดชื่นนะครับกลับ
โคตรเย็น
บ้านกันนะครับทุกคน แล้วก็ฝากทุกคนครับ ฝากติดตามเดี่ยวพาเที่ยวนะครับ สนับสนุนแค่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเราดูคลิปเราเท่านั้นก็พอนะครับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บาย